ก็ นี่นะพี่
อู้ขนหัวลุก กราบสวัสดีพ่อแม่ พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ของอ่าเจมดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้เจมดได้มาที่วัดป่าธรรมรามนะคะ เป็นวัด อ่าฝ่ายธรรมยุตนะคะ เจมดได้เข้ามาเพื่อจะแวะเวียนมากราบครูบาอาจารย์นะคะ ช่วงนี้ครูบาอาจารย์อ่าติดกิจนิมนต์อยู่เดี๋ยวติดกิจ อยู่เดี๋ยวเจมด ขอจะมาถ่ายบริเวณ ภายในวัดป่าหนองลม เป็นเป็นวัดชื่อวัดเก่านะคะ แต่ตอนนี้คือเป็น วัด วัดวัดลำปางธรรมาราม นะคะ ดูแลโดยท่านพระอาจารย์สมบัตินะคะ ตอนนี้แจ่มด ได้เจอพระลูกวัดแต่ว่ายังไม่เจอท่านพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ติดกิจธุระอยู่นะคะ เดี๋ยวแจ่มดจะ ถ่ายบริเวณภายในบริเวณวัดรอบๆให้พ่อแม่ เอฟ ซี ของเจมดได้ดูกันนะคะ จะขึ้นไปตรงที่มีพญานาค ตรงนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าหนองลมนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ เจมดก็ กราบยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเป็นเป็นระยะระยะไปนะคะ ก็ภายในบริเวณวัดนี้ก็จะร่มรื่นไปด้วย แมกไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ จะผ่าน ซุ้มไม้ไผ่ ต้นไผ่เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะมดจะเดินลงไป ที่จะลัดไปทาง ที่ว่ามีองค์ พญานาคที่อยู่ บนข้างบนนู้นนะคะนี่กุฏิพระนะคะ กุฏิพระนะคะตรงนั้น ไปเราก็เดินมาด้วยกันเลยนะคะ ก็จะลัดอ่า ตรงป่าไผ่เลยนะคะเข้ามานะคะ เห่าธรรมดา จะไปถูกไหมนะนานแล้วที่จะมดไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเลยนะคะ ป้าเดินมา ตอนนี้จะมดจะพา ทุกคนไปที่ องค์พญานาคที่อยู่ข้างบนนู้นก่อนนะคะ นี่คือภายในบริเวณวัด ลำปางธรรมารามนะคะ ก็จะลัดเลาะเข้ามานะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อจะขึ้นไปบนข้างบนนู้นเลยนะคะ ก็เจออุปสรรคหน่อยตอนนี้นะคะโอ้ทางทุกทีตอนนี้ เปลี่ยนทิศมาทางนี้ใช่ไหมคะ ทุกทีคือ
ทางทางขึ้นตรงนั้นแต่มันขึ้นที่เดิมนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าจะขึ้นเราขึ้นโดย
ตอนนี้ก็จะขอขึ้นไปเที่ยว องค์พญานาคที่หนองลม ข้างบนก็เลยแอะ ให้พี่ๆเขาที่ อยู่ที่วัดนี่ ไปส่งนะคะ บรรยากาศดีดีเลยเนาะอันเนี้ย ตอนนี้เราขึ้นทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับผม
โอ้โอเคค่ะ ไปเรา เดินไปด้วยกันเลยนะคะตอนนี้ เมื่อกี้ <laughs> น้องหมามาเยอะหน่อย ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนเลยอยากจะขึ้นไปตรงองค์พญานาคข้างบนก่อนนะคะ ทางลงไปตรงนี้ก็ถ้าตรงไปก็จะไปเจอกุฏิของพระอาจารย์นะคะ กุฏิพระก็อยู่แถวนี้นะคะ วัดลำปางธรรมารามนะคะ ตอนนี้แจ๋มดจะ ใกล้จะขึ้น อันนี้เขาเรียกเนินขึ้น องค์พญานาคที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ ตอนนี้ไม่หล่มแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่หลงครับมีปูนนะครับ เอาปูน
สุดยอด
ลงสายใหญ่ตัวนู้นข้างล่าง
อ๋อ เดิมเมื่อก่อนตรงนี้มันจะหล่มใช่ไหมคะ หล่มแล้วพระอาจารย์ก็ทำทำเป็นปูนทอดขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ ได้ข้อมูล พี่ก็มาให้ข้อมูลอีกทีนะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ไม่ใช่
<laughs> ดูแลพระอาจารย์อยู่นะคะ โอเค นี่ก็ เอาละทุกคนได้เดินไปเห็นกันแล้วนะคะ
ใช่
นี่นะคะ ข้างบนนี้เขาเรียกว่าหนองหล่มเลยนะคะ เพราะว่าพื้นดินตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ สมมติเนี่ยตรงนี้นะคะ สมมติขอ ตรงนี้นะคะ เขาจะยุบยุบเลยนะคะ เนี่ยยุบยุบเนี่ยค่ะ ที่เขาเรียกหนองหล่ม คือจะดินเนี่ยจะเปียก จะเปียกตลอดเวลา นี่นี่เมื่อก่อนนี่หล่มมากกว่านี้นะ เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา เขาถึงเรียกว่าตรงนี้องค์พญานาคอยู่ที่หนองหล่ม เนี่ยดินจะแฉะ ก็อยู่ๆก็นานไปนานไปเขาก็เริ่มแห้งขึ้นมา ก็ ท่านพระอาจารย์ก็กรุณามีความกรุณาทำเป็นทางเดินตรงนี้นะคะ เป็นแแท่งแผ่นแผ่นปูนนี่นะคะ นี่เขาเรียกหนองหล่มเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ขนาดบนบนเนินภูเขานะนี่ค่ะเดี๋ยวมดขุดน้ำให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เนี่ย ที่เห็นเป็นเนินดินอยู่อย่างเงี้ย ที่เดินได้ก็เพราะตรงทางแค่นี้นะคะ ที่เห็นเขาเดินไปทั้งนั้น ก็อัดด้วยแท่งปูนซีเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าข้างใต้นี้จะเป็นน้ำเลยนะคะเลยเขาถึงเรียกที่มาว่าหนองหล่มนะคะ พี่น้อง เนี่ยมีน้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำถ้าเราเหยียบลงไปก็ครึ่งขาครึ่งเข่าเลยนะคะ เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยคือเขาเป็นเนินนะคะ เป็นภูเขาเลยนะคะ เป็นเนินขึ้นมาเนี่ยแถวเนี้ยจะจะเป็น เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เจมดก็เคยได้มาครั้งนึงนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นหล่มหล่มหล่มลงไป นานขึ้นนานขึ้นเขาก็เลยเริ่มตื้นเขินขึ้นมาตรงนี้นะคะ เนี่ยคือเป็นม่อนขึ้นมาเลย เขาจะไม่มีวันแห้งเลยนะคะ ก็คือเนี่ยเหยียบถ้าเราเหยียบลงไปก็ยุบยับยุบยับ ตอนตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ น้ำจะซึมขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ อ่าข้างหน้านี้ก็จะเป็น อ่า นี่นะคะ องค์พ่อปู่พญานาคที่หนองลมนี่เลยนะคะ เดี๋ยวใกล้จะถึงเดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลยนะคะ พี่น้อง จะมดมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูเลยนะคะ องค์พญานาคที่อยู่ที่ วัดลำปางธรรมาราม อยู่ตรงที่พญานาค <coughs> ที่เรียกว่าหนองลมนะคะ แต่เดิมจะมีพญานาคอยู่ตรงนั้นนะคะ สีเขียวอยู่องค์เดียวนะคะ เมื่อ สร้างมาก็สิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ มีสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกสีขาวที่อยู่ตรงนั้นอีกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะอาณาบริเวณ นี่คือ แจ๋มดได้อยู่ข้างข้างบนพื้นที่เป็นหนองลมขนาดแจ๋มดเดินอยู่นี่นะคะ ยัง เหยียบอยู่บนแท่นปูนเนี่ย ยังยวบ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 อยู่นะคะ ฝั่งตรงนู้นนี่ตอนนี้แจ๋มดก็ขึ้นมาตรงนี้จะเป็นเนินนะคะ เรียกว่าภูเขาเล็กๆก็ได้นะคะอ่าบริเวณข้างหน้านู้นก็จะเห็นอ่า ทัศนียภาพรอบๆภายในหนองลมนี่นะคะ มีตำนานเล่าขานมายาวนานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแจ๋มดก็กลัวคลาดเคลื่อนก็จะ พาทุกคนขึ้นมาดู แล้วก็มากราบองค์พญานาคที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอยู่ที่หนองลมที่นี่นะคะ ที่วัด ป่าธรรมารามลำปางนะคะ วัดลำปางธรรมารามนะคะ เนี่ยนะคะ ขนาดเหยียบแท่งปูนขึ้นมานะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ คือ สุดๆเลยนะคะ ตรงนี้ นี่คือเป็นม่อนอยู่ข้างบนเลยนะคะ เนี่ย น้ำน้ำไม่มีวันแห้งเลยนะคะ บนม่อนดอย อยู่ที่เนี่ย ถึงเขาเรียกเป็นที่ไปที่มาเป็นหนองหล่มนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวอาแจ๋มดก็ใกล้เข้ามาอ่าตรง องค์พ่อปู่ พญานาคกาลิงแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการนะคะ ตอนนี้แจ๋มดก็ได้เข้ามาตรงที่ องค์พ่อปู่พญานาคแล้วนะคะ พญากาลินนาคราชนะคะ ที่อยู่บนหนองหล่มที่นี่นะคะ มีทางที่เดินขึ้นมานะคะ บริเวณกกหญ้าแถวโน้นนะคะ คือน้ำทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดเลยนะคะ เขาเรียกว่า ทั้งปีทั้งชาติ ตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วเขาไม่เคยแห้งเลยนะคะ น้ำบนภูเขาเรียกภูเขาเนินภูเขาแต่เป็น เป็นลมเลยนะคะมีน้ำเยอะก็เลยเป็นที่ไปที่มาของคำว่าหนองหล่มนะคะ ลมจริงๆเลย แจ๋มดต้องค่อยๆเดินเลยนะคะ นี่นะคะบนอาณาบริเวณ อันนี้ยืนอยู่บน ม่อนดอยที่นี่แต่ว่า ไม่ธรรมดานะคะ มีน้ำอยู่ตลอดปีเลยนะคะ ข้างบนนี้ ไม่มีวันแห้งนะคะ ดูดิ เนี่ยค่ะ น้องหมาครึ่งขาน้องหมาเลยที่วิ่งลงไปเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นพ่อปู่กะลิงอีกนะคะ องค์ สีขาวทองอยู่ตรงนี้อีกนะคะ นี่นะคะ น้ำตรงนั้นเลยนะคะพี่น้อง นี่คือข้างบนภูเขานะคะ ถึงถึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าหนองหล่มนะคะ องค์สีขาวทองอยู่ที่นี่นะคะ องค์พ่อปู่พญานาคนะคะ วัดสันตินิคม หรือเปล่า นู่นนะคะ มองไปลิบๆนั่นน่ะ ตอนนี้แจ๋มดยืนอยู่บนยอดภูเขาข้างบนนี้แล้วนะคะ แต่มันเป็นหนองหล่มนะคะ ดูภาพบรรยากาศนะคะ ข้างบนนี้นะคะ ลมแบบ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ แต่ที่เห็นป่าหญ้าข้างหน้าน่ะ ดูสังเกตว่าเขาจะมีน้ำตลอดเวลาเลยนะคะ ดูนะคะ เฟิร์นทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือตรงไหนที่มีเฟิร์นขึ้นเยอะมากที่สุดก็คือตรงนั้นแหละ จะตรงนี้จะเป็น น้ำ ดินแห้งเปียกแฉะไปหมดเลยนะคะ มีแต่ขี้โคลนเลยนะคะ ข้างบนนี่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเฟิร์นเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าข้างล่างนี้ข้างใต้เนี่ยที่แจ๋มดถ่ายอยู่เนี่ยเป็นน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใจที่สุดก็คืออยู่ที่ วัดป่าธรรมรามลำปางธรรมรามหนองหล่มที่นี่นะคะ นี่นะคะเป็น วัดลำปางธรรมรามนะคะ ดูแล เจ้าอาวาสก็คือ พระอาจารย์สมบัตินะคะเป็นเขตนี่เป็นเขาเรียกว่านิคมเขตหนึ่งใช่ไหมคะนิคมเขตหนึ่งนะคะ เรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านที่อยากจะเข้ามากราบ สักการะบูชาองค์พ่อปู่พญานาค ที่อยู่บนหนองหล่มที่นี่นะคะ พ่อปู่กาลิงนะคะ อยู่ที่วัดลำปางธรรมราม ดูแลโดยท่านพระอาจารย์สมบัตินะคะ อยู่ที่นี่มานานมากๆแล้วนะคะ
เพราะว่ามันรกมันยังทำอะไรไม่ได้ <laughs> ตัน
นี่นะคะ นี่แหละค่ะบริเวณเลยนะคะข้างบนเนี่ย เย็นมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เวลานี้ก็จะ ห้าโมงจะหกโมงแล้วแต่ข้างบนนี้แสงแดดยังแรงกล้าอยู่เลยนะคะ สัมผัสแรงนะ <laughs> เป็นมนต์เสน่ห์มากๆเลยนะคะมีตำนานเล่าขานยาวนานเลยนะคะมีมีมีตำนานเล่าขานและเดี๋ยวเอาไว้คลิปคลิปต่อไปแจ๋มดจะมามาเล่าให้ฟังว่าความเป็นมาของที่นี่เป็นยังไงตอนนี้ มาถ่ายสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูก่อนนะคะแจ๋มดเชิญชวนเลยนะคะ เข้ามา กราบนมัสการ ไหว้องค์พ่อปู่ กาลิงอยู่ที่ หนองหล่มที่นี่นะคะวัดลำปางธรรมรามแล้วก็ มากราบพระอาจารย์สมบัติด้วยนะคะอยู่ที่วัดป่าธรรมรามเลยนะคะ ท่านเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกันหานะคะ ดูนะคะทางเนี่ย เขาซึมขึ้นมาเลยนะคะ ที่ที่แจ๋มดเดินไปเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเดินเสียงน้ำต้องแก๊กก็แก๊กเลยนะคะนี่คือเป็นขนาดเป็นเป็นแผ่นปูนนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ เนี่ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อว่ามหัศจรรย์ใจมากนะคะ ข้างบนเนี่ยเป็นน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ ถึงเรียกว่าหนองหล่มนะคะแต่ที่นี่เป็นภูเขาขึ้นมาเป็นเนินเขาเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวแจ๋มดกับทีมงานก็จะลงไปกันแล้วนะคะ เอาละค่ะ แจ๋มดก็จะขอจบคลิปการที่ได้ขึ้นมาสักการะบูชาองค์หลวงปู่พญานาคอยู่ที่หนองหล่มนี่นะคะ หลวงปู่กาลิงนะคะที่วัด ลำปางธรรมาราม ที่นี่นะคะ แจ๋มดก็ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดจะ มาอีกครั้งก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับวัดป่าหนองหล่มที่นี่นะคะหรือว่าวัดลำปางธรรมารามเพราะมีประวัติความเป็นมาแจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขออ่า พ่อแม่ เอฟ ซี ของของแจ๋มดทุกคนทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้แจ๋มด ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แจ๋มด ด้วยนะคะแจ๋มดก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ